สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ผมมาในช่วง 7 โมงเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ คงไม่พ้นประเด็นคำตอบของคุณพ่อของเลโอเนลเมสซี่นะครับ คุณพ่อตอบว่ายังไงบ้างนะครับ หลังจากได้มีการคุยกับโชเซฟมาเรียเบอร์เตมิวไปแล้วนะครับ การเจรจาเมื่อวานนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ รอคำตอบจากคุณพ่อว่าเมสซี่เนี่ยจะอยู่หรือจะไปนะครับจากบาร์เซโลนาเดี๋ยวมีรายละเอียดคำตอบในข่าวนะครับ ส่วนเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ครับ ผมทำข่าวให้ในช่วงดึกนะครับ เข้ารอยต่อวันใหม่เลยนะครับ ก็มีดีลของแดนนี่ฟันเดอร์บีกนะครับ การเปิดตัวชีวประวัติจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ ว่าย้ายยังไงนะครับมาสวมเสื้อหมายเลข 34 เพราะอะไรนะครับ ก็มีในรายละเอียดของข่าวเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องราวการเสริมทัพไวนาดุม ยังไงอะ คุณคือส่วนเติมเต็มของบาร์ซ่าจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูกันมีรายละเอียดของข่าวนะครับ เรามาดูราย ละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่1นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยประเด็นของเลโอเนลเมสซี่แบบละเอียดนะครับ จอร์จเมนเดสนะครับ หลังจากที่ออกจากห้องนะครับที่เราได้คุยกับโจเซฟมาเรียเบอร์ตมิวไปนะครับ คำตอบสั้นๆ ประมาณ 5 ประโยค My son will not stay เนี่ยครับ My son will not stay ก็คือเมสซี่จะไม่อยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปอีกแล้วครับ นี่คือบทสรุปของฝั่งเมสซี่นะครับ ทีนี้เนี่ย ทางโชเซฟมาเรียเบอร์ตมิวนะครับในหลังจากที่มีการประชุมกันนะครับโจเซฟมาเรียเบอร์ตมิวนะครับประธานบาร์เซโลนานะครับกับพ่อของเมสซี่นะครับสิ้นสุดการคุยกันนะครับ แต่ ยังไม่มีการตกลงใดๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเมสซี่ พ่อได้แต่ยืนยันว่าเมสซี่เนี่ยเขาสามารถ ออกได้ฟรี และสโมสรยังคงต่อต้านสิ่งนั้น คือความเห็นของเมสซี่คือเขาจะไปฟรีครับ แต่สโมสรเนี่ยต้านไว้ว่าไม่ได้มีสัญญาอะไรประมาณนี้นะครับ เมสซี่เองจะไม่เข้าร่วมการฝึกซ้อมกับสโมสรที่กำลังดำเนินการอยู่ ก็คือจะไม่มาอีกเลยนะครับ แล้วก็ยังไงต่อล่ะ ประเด็นมันไม่จบแค่นั้นสินะครับ เดี๋ยวผมเอาเข้าเริ่มต้นเรื่องประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวให้มันถึงคิวสโมสรเดี๋ยวจะเจาะลึกกว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเริ่มต้นของเลโอเนลเมสซี่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮาเมสโรดริเกสกันนะครับเมื่อคืนนี้ถ้าใครอยู่ดึกๆหน่อยก็จะเห็นฮาเมสโรดริเกสนะครับ ลงเครื่องนะครับลงเครื่องมาที่สนามบินในลอนดอนนะครับตอนนี้ก็เป็นภาพถ่ายนะครับกับบ๊อบโบนะครับ ไม่ใช่บ๊อบโบเป็นชื่อคนนะ restaurant บ๊อบโบนะครับก็คือเป็นเหมือนกับ ภัตตาคารในลอนดอนนะครับก็ฮาเมสจะย้ายมาร่วมทีมเอเวอร์ตันพร้อมกับอลันนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับเรื่องราวของแอสตันวิลล่าในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของคอรัมวิลสันนะครับ คอรัมวิลสันนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยวิลล่าต้องการตัวนะครับในราคาประมาณ20ล้านปอนด์เพื่อเสริมทัพนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งดีลแมตตี้แครชนะครับจากสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยเช่นกันฉะนั้นแอสตันวิลล่าจะเสริมดีลเนี่ยอย่างน้อย2คน ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับเบนิซิโอเบเกอร์บัวเตนะครับนักเตะวัย16ปีนะครับย้ายออกจากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไปเซ็นสัญญากับ สโมสรปอร์โต้นะครับเรียบร้อยนะครับก็ถือว่านักเตะคนนี้เนี่ยไปอยู่กับปอร์โต้แบบฟรีๆเลยนะครับเวสต์แฮมเสียนักเตะดาวรุ่งคนนี้ไปนะครับ อันนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับแดนนี่ฟานเดอบิกนะครับก็จะสวมเสื้อหมายเลข34นะครับเมื่อคืนนี้มีแฟน YouTube ถามผมด้วยเนาะผมเองตอบไปได้ว่าทำไมเขาถึงสวมเสื้อหมายเลข34นะครับ เสื้อหมายเลข34ของแดนนี่ฟานเดอบิกนะครับหมายถึง มันเป็นเบอร์พิเศษของเพื่อนสนิทของฟานเดอบิกที่ชื่อว่าอะไรนะ อับเดลฮักนูรี อับเดลฮักนูรีเนี่ยเป็นนักฟุตบอลชาวฮอลแลนด์นี่แหละครับก็เป็นกลางตัวรุกนะครับก็เป็นเพื่อนสนิทของเดอบิกนั่นแหละนะครับแล้วก็สนิทกันกับครอบครัวของเดอบิกด้วยนะครับก็เลยใช้เบอร์เก่าของเขาไปเลยนะครับนี่แหละเหตุผลว่าทำไม เดอบิกถึงใช้เสื้อหมายเลข34ผมตอบในคลิปนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็รอลุ้นปิดดีลอย่างเดียวเลยนะครับสโมสรเอเวอร์ตันนะครับ agree deal เรียบร้อยนะครับเซ็นสัญญากับอดูไลดูกูเล่นะครับ เอเวอร์ตันเสริมแต่ละตัวนี่สุดแจ่มนะครับผมบอกได้เลยว่าสุดแจ่มมากอันเชลติมองแต่ละตัวเนี่ยอลันบ้างดูกูเล่บ้างฮาเมสบ้างโอ้โหสุดยอดครับผมว่าเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้เนี่ยน่าเชียร์มากๆนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับก็เป็นสกอตต์ปาร์เกอร์นะครับก็ต่อสัญญาฉบับใหม่คุมทีมฟูลแลมนะครับต่อไปนะครับก็จะกี่อีก3ปีไปเลยนะครับก็ตามนี้นะครับผมยังจำวันที่เขา ตกชั้นได้เลยนะสกอตต์ปาร์เกอร์น่ะพาทีมฟูลแลมตกชั้นนั้นแล้วผมก็เชื่อว่าเขามีศักยภาพพอที่จะพาฟูลแลมกลับมาและตอนนี้ก็กลับมาได้จริงๆพร้อมกับรอยยิ้มคนละคนกับวันนั้นเลยครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับเปิดตัวนะครับแดนนี่ฟันเดบิกนะครับมาอยู่กับแมนยูนะครับก็เบื้องหลังก็จะอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมานะครับมีความผูกพันตั้งแต่เด็กนะครับกับอาแจ็กซ์นะครับก็ถ้าเป็นแฟนแมนยูเนี่ยลองเข้าไปดูใน Twitter นี้นะครับผมแปะ Twitter ไว้ให้นะครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของโอเลกุน่าโซชากันนะครับว่าคิดยังไงกับเดอะบีกนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยโซชานะครับได้พูดถึงเดอะบีกนะครับว่า ความที่เขาเนี่ยมีลักษณะพิเศษนะครับเดอะบีกเนี่ยเป็นคนขยันแล้วก็มีเทคนิคที่ใช้ ในการเล่นฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับเขาจะประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่คือคำพูดของโอเรกุน่าโซชานะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรนอริชซิตี้นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับเคนนี่แม็กเรนนะครับก็นอริชซิตี้เนี่ยได้เซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้3ปีรวดนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับเอเรส คาชูก้านะครับจากสโมสรฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์แบบฟรีๆนะครับ อัปเดตเรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับก็ได้3แชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับกลับไปอยู่กับบาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่งแบบมีความสุขนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสรุปข่าวแบบ Official นะครับเราก็จะเห็นเรื่องราวของเมสซี่เรื่องราวของฮาเมสเรื่องราวของฟันเดอร์บีกนะครับคราวนี้ผมจะพามาเจาะรายสโมสรกันนะครับ เรื่องราวของสโมสรในวันนี้นะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนนะครับเรื่องราวของแกเรตเบลนะครับว่า แกเรตเบลนะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์การที่สโมสรต้องการให้เขาเนี่ยย้ายออกจากถิ่นซานดิโกเบอร์นาบิวนะครับยังคงเป็นในลักษณะเดิมนะครับโจนาธานบาร์เน็ตนะครับจะต้องมีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารของมาดริดแล้วนะครับโดยที่สโมสรได้เสนอว่า เบลอาจจะไม่ได้ลงสนามเลยนะครับและสโมสรตั้งใจที่จะให้เบลเนี่ยออกไป โดยเฉพาะทัศนคติในช่วงหลังนะครับตอนนี้เองสถานการณ์ของเบลวัย31ปีนะครับก็ยังคงมีการยังคงฝึกซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับด้วยความสัตย์จริงแต่ว่าเขาจะไม่ได้มีโอกาสลงสนามนะครับทีนี้เนี่ย ต้องเปลี่ยนทัศนคติสถานเดียวเลยนะสำหรับเบลครับถึงจะมีอนาคตกับมาดริดอยู่แต่ว่ามาดริดจะไม่ให้ลงสนามอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งต้องรอบาเน็ตเคลียร์กับบอร์ดอีกทีนึงนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซร์จิโอ รามอสกันนะครับวันนี้รามอสเนี่ยมีการพูดถึงเลโอเนลเมสซี่นะครับว่าเขาต้องการให้เลโอเนลเมสซี่เนี่ยอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาต่อไปนะครับตามรายงานนะครับรามอสเนี่ยให้สัมภาษณ์กับในงานแถลงข่าวนะครับว่า เมสซี่สามารถตัดสินใจอนาคตของตัวเองได้แต่มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่านี่คือบทที่รามอสพูดนะครับ ในวงการฟุตบอลของสเปนเนี่ยในทศวรรษนี้เนี่ย เมสซี่เนี่ยคือคนที่เป็นยังไงอ่ะเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์สูงสุดของลาลิก้าคนหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ทางฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนะครับนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของบาร์เซโลนาแต่ในทางกลับกันนะครับสิ่งที่เขาตัดสินใจเป็นเรื่องที่ถูกหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่เขาจะต้องคิดดูดีๆนะครับก็เป็นความเห็นของรามอสนะที่เขาไม่อยากจะให้เมสซี่เนี่ยย้ายออกจากบาร์เซโลนาไปนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันบ้างแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมพูดประเด็นของเมสซี่ไปพอสังเขปนะครับแต่คราวนี้ พูดถึงอนาคตของเมสซี่ไปเลยนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์การย้ายทีมของเมสซี่กับบาร์เซโลนานะครับพ่อก็บอกไปแล้วนะครับว่าเมสซี่เนี่ยยังไงก็จะไม่อยู่ต่อนะครับทีนี้ตามรายงานจากในทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยยังย้ำชัดนะครับว่าเขาจะไม่ได้มีการประนีประนอมเรื่องนี้เด็ดขาด เขาจะไม่ยอมให้เมสซี่เนี่ยย้ายออกไปนี่คือเจตนาของสโมสรบาร์เซโลนาตามในสื่อนะครับแหล่งข่าวที่มาก็จะมาจาก Daily Mail นี่แหละครับว่าจะไม่มีการเจรจาประนีประนอมเรื่องของค่าตัวด้วยเช่นกันนะครับในขณะเดียวกันนะครับเลโอเนลเมสซี่เนี่ยก็โอเคนะครับในกรณีที่มันมีปัญหาเยอะจัด แมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะทุ่มเงินสูงถึง700ล้านยูโรหรือประมาณ623ล้านปอนด์623ล้านปอนด์ถึง630ล้านปอนด์เนี่ยซึ่งเป็นจำนวนเต็มสัญญาเลยนะครับได้เหมือนกันนะครับเมสซี่ยินดีรับข้อเสนอนี้แล้วก็จะมีรูปแบบการเซ็นสัญญาแบบ5ปีคืออยู่กับซิตี้3ปีแล้วก็ไปอยู่กับสโมสร นิวยอร์กซิตี้ FC อีก2ปีนะครับซึ่งเป็นทีมลูกของแมนซิตี้นั่นเองนะครับซึ่งดีลนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ด้วยนะครับว่าการใช้เงินประมาณ700ล้านปอนด์เนี่ย700ล้านยูโรหรือประมาณ623ล้านปอนด์เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะ เขาใช้คำว่ากลุ่มซิตี้ฟุตบอลนะครับเงินก้อนใหญ่นี้มาจากกลุ่มซิตี้ฟุตบอลที่ ได้มีการรวมเงินไว้นะครับ เขาใช้คำว่ามีเงินในระดับที่ยืดหยุ่นได้คือเป็นเหมือนกับหุ้นส่วนใหญ่นะครับซึ่งการตรวจสอบว่าผิดกฎ Financial Fair Play เนี่ยมีอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่แรกแล้วถ้าใครฟังผมตั้งแต่วันแรกที่ผมพูดเนี่ยซิตี้จะมีกรรมการส่วนหนึ่งเลยในการตรวจสอบทางการเงินตรงนี้นะครับฉะนั้นดีลของเลโอเนลเมสซี่เนี่ยถ้าจะประสบความสำเร็จก็จะประสบความสำเร็จในส่วนของตรงนี้นี่แหละนะครับทีนี้ผมจะมาพูดต่อเลยนะว่าเมสซี่จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปไหมประโยค4คำแรกของคุณพ่อก็บอกแล้วว่า เขา my son not stay คือ my son คือลูกชายฉันไม่อยู่ที่นี่แน่นอนนะครับ ฉะนั้น จอร์จเมนเดสบอกกับสื่อไปแล้วนะครับว่าเมสซี่ไม่อยู่ต่อ ฉะนั้นเรื่องราวทุกอย่างนะครับก็จะไปอีก step หนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้รอดูความคืบหน้าอีกครั้งนะครับ เมื่อได้คำตอบของคุณพ่อแล้ว คุณพ่อจะดำเนินอย่างไรต่อ เมสซี่จะออกมาบอกไหมว่า ผมจะไปในรูปแบบไหนนะครับ มันก็มีอยู่2 choice ถ้าบาร์เซโลนาไม่เป็นนีประนอมซิตี้ก็ต้องใช้ 700 ล้านยูโร ชัดเจนตามนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวของเมสซี่ทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันต่อนะครับ แต่เป็นเรื่องราวของโรนัลด์คูมันและจอร์จิโอ วาเนดุมนะครับ วาเนดุมเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเขามีความคิดเห็นไม่ตรงกับลิเวอร์พูลอีกแล้วนะครับ เขาจะไปอยู่กับบาร์เซโลนาค่อนข้างที่จะชัดเจน ในราคาประมาณ 13 ล้านปอนด์ก่อนสัญญาที่จะหมดนะครับ ที่ไม่เหลือไม่ถึง 1 ปีอะตามรายงานนะครับว่านักเตะของลิเวอร์พูลวัย 29 ปีนะครับ ตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับสโมสรบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วนะครับ และเขาก็พร้อมที่จะเดินทางไปร่วมงานกับโรนัลด์คูมันทันทีนะครับ ตามรายงานจาก Sky Sports News นะครับว่าคูมันเองเนี่ยยอมรับเลยว่าแผนการสร้างทีมใหม่ของบาร์เซโลนาเนี่ยมีไวนาดุมเป็นศูนย์กลางคนหนึ่งนะครับ รวมถึงตอนนี้โรนัลด์คูมันก็ปล่อยนะครับพวกอันโตโรวิลดาวเนี่ยหลุยส์โซเลส แล้วก็อีวานลากิจิชเนี่ยออกจากทีมไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนทางคล็อปเองเนี่ยก็ได้ติดต่อเทียโก้คันทาร่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะเกิดอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวของ โรนัลด์คูมันไวนาดุมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้างนะครับ เรื่องราวของปารีสในวันนี้เนี่ย ปฏิเสธการเซ็นสัญญากับเกนดูซี่เหมือนกันนะครับ ตามรายงานนะครับว่าสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย ปิดโอกาสในการเซ็นสัญญากับมาเตโอ กูริซี่ของอาร์เซนอลนะครับ มันต้องมีเหตุผลนะครับ ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับว่า สโมสรน่ะเป็นฝ่ายเลือกนะครับ เลือกที่จะ ยังไงอะ ปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาเองนะครับ ผมเชื่อว่า อาจจะมีบางเรื่องที่สโมสรรับไม่ได้ก็ได้นะครับ ก็ถึงปฏิเสธที่เซ็นสัญญากับเกนดูซี่ ซึ่งอาร์เซนอลเองเนี่ยไม่เอาเลยนะครับ เด็กคนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรนาโปลีกันนะครับ นาโปลีเนี่ยจะเสียคูลิบารี่ เสียอารัน แล้วก็เสียหลายๆคนไปแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับสโมสรนาโปลีนะครับสนใจที่จะดึงตัวนะครับโซเคติสนะครับ ซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอลวัย 32 ปีนะครับ ตามรายงานนะครับว่าความไม่แน่นอนของคูลิบารี่นะครับแล้วก็นักเตะหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเรื่อยๆนะครับว่า คูลิบารี่เนี่ยน่าจะลงเอยกับซิตี้นะครับเพราะว่าคือตกลงรายละเอียดส่วนตัวไปไกลแล้วนะครับเหลือค่าตัวนะครับ ตามรายงานจาก Sky Sport News นะครับว่าโซเคติสครับเป็นเป้าหมายใหม่ของนาโปลีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูการข้อตกลงอย่างเป็นทางการนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกันนะครับก็เสียนักเตะดีๆหลายคนเนาะแต่ผมบอกได้เลยว่าเศรษฐกิจของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอูซ่านะครับก็ตอนนี้นะครับสนใจที่จะดึงตัวนะครับโคลาซินักนะครับกองหลังของอาร์เซนอลอีกหนึ่งคนนะครับก็ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 13.5 ล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรโรม่ากันนะครับโรม่านะครับนอกจากจะติดดีลของ ใกล้จะปิดดีลนะผมใช้คำนี้นานละนะครับดีลของคริส สมอลลิงนะครับตอนนี้ก็สนใจเฟร็ดอีกคนแต่ในดีลของเฟร็ดเนี่ยมีหลายสโมสร เฟร็ดอาจจะถูกยืมตัวกับโรม่าก่อนนะครับแล้วก็อาจจะเซ็นสัญญาถาวร ประมาณ25ล้านยูโรนะครับ25ล้านยูโรก็ประมาณ 22.2 ล้านปอนด์ประมาณนี้ฉะนั้นแมนยูถ้าปล่อยเฟร็ดยืมตัวจริงๆนะครับต้องรีบเสริมละแต่ที่แน่ๆเดอะบีกมาละนะครับก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ อันนี้การเปิดตัวแดนนี่ฟันเดอบีกเนาะผมข้ามไปเลยเนาะไม่พูดละเพราะว่าเราเห็นกันหลายๆข่าวละ ผมมาต่อกันที่ประเด็นของคูลิบารีต่อเลยนะครับกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวในวันนี้นะครับเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เอเย่นของคูลิบารีนะครับได้รับแจ้งจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าแมนยูต้องการเซ็นสัญญากับคูลิบารีนะครับ ค่าตัวเมื่อก่อนนี่อยู่ที่80นะครับตอนนี้ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ60ล้านปอนด์ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับตอนนี้เองเนี่ยนอกจากแมนยูแล้วนะครับเป๊ปกาดิโอล่านี่คือเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเซนเตอร์แบ็กไปนะครับซึ่งตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วแมนยูเข้ามาทีหลังเดี๋ยวรอดูนะครับว่าตามรายงานจากเมตติโน่นะครับเมตติโน่เป็นสื่อในอิตาลีนี่แหละนะครับว่าตอนนี้นาโปลีเนี่ยกำลังต่อรองอยู่เรื่องราคานะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแต่เป็นดีลของมิลานชากิเนียกับปารีสนะครับเพิ่งเจรจากันไปเมื่อวานนะครับเพราะว่าในดีลของไดยอดเดี๋ยวมีในข่าวต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับก็สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมที่จะ ใช้โอกาสในการเซ็นสัญญากับมิลานชากิเนียนะครับเซนเตอร์แบ็กวัย 25 ปีนะครับแหล่งข่าวที่มาจาก FC Inter News นะครับว่าแมนยูสามารถทุ่มเงินประมาณ 50 ล้านปอนด์ก็สามารถซิลชากิเนียได้เช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะว่าจะยื่นจริงหรือเปล่านะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของไดยอดอุปาเมกาโน่นะครับก็เมื่อวานนี้เป็นข่าวทั้งวันแหละครับว่าแมนยูต้องการตัวนะครับแต่ทีนี้เนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะใช้ทางเลือก ของสัญญาคือมันมีค่าฉีกสัญญาเนี่ย53 ล้านปอนด์ในปีหน้าก็รอให้มันครบ 12 เดือนก่อนฉะนั้นในฤดูกาลนี้เนี่ยแมนยูอาจจะไม่เซ็นกับไดยอดนะครับแต่อาจจะทำสัญญาล่วงหน้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ค่าฉีกสัญญามีในปีหน้าแน่53 ล้านปอนด์ฉะนั้นในฤดูกาลนี้ที่จะถึงนะครับแมนยูอาจจะไม่ได้เซ็นสัญญากับไดยอด ดาโยโอ้ผมอ่านผิดขออภัยนะครับแฟน YouTube เตือนผมแล้วผมขออภัยลืมเลย ดาโยอุป นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า ผมเชื่อว่าแมนยูจะชะลอดีลของดาโยไปก่อนนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของดีนเฮนเดอร์สันกันนะครับบททดสอบของดีนเฮนเดอร์สันนะครับมีนะครับไม่ใช่ไม่มีคือในฤดูกาลนี้เนี่ยเซ็นสัญญาฉบับใหม่5ปีไปแล้วนะครับก็จะเป็นคู่แข่งของ DKR อย่างเต็มเปี่ยมนะครับก็ต้องสู้ๆเนาะสำหรับดีนเฮนเดอร์สันเพราะว่าคุณจะต้องเก่งกว่า คุณต้องเก่งกว่า DKR เท่านั้นนะถึงจะได้ลงสนามนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเร่งๆหน่อยเนาะเพราะมันนานละนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ติดต่อนะครับอักซอลโตเซเบ้กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเร่งเสริมทัพแบบเต็มที่แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะตอนนี้เองเนี่ยพรีเมียร์ลีกใกล้เปิดนะครับเปิด12กันยายนนี้นะครับ อีก9วันนะครับเราได้ดูพรีเมียร์ลีกละนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยกำลังติดต่อเพื่อเซ็นสัญญากับแอ็กซอลตูเซเบ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นการเสริมทัพตำแหน่งสุดท้ายหรือยังเนี่ยเชลซีนะครับพร้อมที่จะทุ่มเงินนะครับ30ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับอาดูอาร์เมนดี้ ผู้รักษาประตูของสโมสรแลนส์นะครับก็ตกเป็นข่าวมานานนะครับก็เสริมไม่เสริมข่าวนี้จะยื่นแล้วนะครับ30ล้านปอนด์ฉะนั้นดูดีลต่อไปของเชลซีให้ดีนะครับโอ้โหเสริมแหลกจริงๆสำหรับแฟนเชลซีนะครับก็ลุ้นแชมป์กันไปเลยเนาะสำหรับเชลซีในปีนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ